เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ นายวีรพงศ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off สร้างการรับรู้การท่องเที่ยว 12 เดือน 12 เทศกาลอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่ ให้ก้าวสู่การเป็นเมืองเทศกาลโลกอย่างแท้จริงโดยไม่เพียงแค่สร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยว แต่ยังต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ผ่านวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตล้านนา ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบร่วมสมัย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สามารถมาเยือนได้ทุกฤดูกาลโดยมีนาย อิทธิรัตน์ ศรีนารักษ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ 12 เดือน 12 เทศกาลถือเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในการกำหนดทิศทางท่องเที่ยวในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคน ดังนั้นจังหวัดเชียงใหม่จึงอยากให้มีการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวให้สามารถเข้ามาท่องเที่ยวชุมชนได้ตลอดทั้ง 365 วัน จึงได้เกิดแนวคิด 12 เดือน 12 เทศกาลขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ 12 เดือนที่มีความแตกต่างกันในแต่ละเดือน โดยใช้ต้นทุนภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สำคัญมาร่วมกันสร้าง มูลค่าให้กับการท่องเที่ยว แล้วนำมากำหนดเป็นเทศกาลต่างๆ ไม่ให้ซ้ำกัน เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้นักท่องเที่ยว อยากเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ให้มากขึ้น และต่อเนื่องสามารถสัมผัสความสุขจากการท่องเที่ยวที่หลากหลายในเชียงใหม่ได้ตลอดทั้งปี
ภาคการศึกษาเนี่ยเราก็อยากทำให้ทุกๆเดือนเนี่ยมีธีมมีกิจกรรมที่ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับ ตั้งแต่มกราไปจนถึงธันวาเลยครับ
คาดหวังว่าในช่วง high season เนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเนี่ย จะน่าจะเพิ่มประมาณสักเท่าไหร่ครับท่านครับ
ครับก็คิดว่าทั้งในตัวกิจกรรมนี้เองด้วยแล้วก็กิจกรรมที่ผ่านมานะครับตลอดทั้งปีเนี่ยคิดว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวแล้วก็ตัวเลขของรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ย5%นะครับก็คิดว่าน่าจะปีนี้น่าจะสำเร็จนะครับแล้วก็สำเร็จผลเพราะว่ามีกิจกรรมแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เราเองก็ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองที่ น่าอยู่น่าเที่ยวนะครับจากหลายๆนิตยสารแล้วก็หลายๆที่นะครับก็คิดว่าปีนี้เราน่าจะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยกระจายสู่ทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก5%ครับ
คาดว่านักท่องเที่ยวจีนนี่จะสามารถกลับมาเพิ่มได้มากขึ้นไหมครับ
แน่นอนครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราพี่น้องสื่อมวลชนเนาะแล้วก็ตัวของตัวเมืองเองเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวดีนะครับผมเชื่อว่าในกิจกรรมเหล่านี้ก็จะส่งเสริมให้กลุ่มนักท่องเที่ยวอาทิเช่นจีนเนี่ยกลับมาผมเชื่อว่าที่ไหนไม่สวยเท่าบ้านเราครับ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 547-061-4948 วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ